We don't have certainty, and there is significant evidence that this came from the laboratory. Those
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ไมค์ พอมเปโอ ออกมายอมรับว่าในเวลานี้สหรัฐยังไม่มีข้อสรุปที่ชี้ว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ระบาดไปทั่วโลกมีที่มาจากไหน ในช่วงการสัมภาษณ์กับสถานีข่าว Fox Business เมื่อคืนวันพุธตามเวลาในสหรัฐ พอมเปโอยังยืนยันว่าตนเองได้เห็นหลักฐานที่ชี้ว่าโควิด สิบเก้า มาจากสถาบันไวรัสวิทยาแห่งเมืองอู่ฮั่น พร้อมท้าให้ผู้ที่มีหลักฐานที่ต่างจากนี้นำออกมาพิสูจน์ด้วย เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วรัฐมนตรีพอมเปโอให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ บี ซี News ว่าสหรัฐมีหลักฐานชิ้นใหญ่ที่ชี้ว่าการระบาดของโคโรนาไวรัสมีต้นกำเนิดมาจากห้องทดลองแห่งหนึ่งที่เมืองอู่ฮั่นในประเทศจีน และคำสัมภาษณ์นี้ทำให้จีนออกมาตอบโต้อย่างรุนแรง และกล่าวหาว่าพอมเปโอแพร่คำโกหก รวมทั้งว่าคำกล่าวเช่นนั้นเป็นถ้อยแถลงที่เสียสติและเลื่อนลอย การออกมายืนยันของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่รัฐบาลสหรัฐยังคงถูกวิจารณ์เกี่ยวกับ การรับมือของการระบาดที่ทำให้ชาวอเมริกันเสียชีวิตไปไม่น้อยกว่า
Good morning, everyone.
เจ็ดหมื่นห้าพัน คน และทำให้สภาพเศรษฐกิจชะลอตัวหนัก ทั้งนี้พอมเปโอกล่าวว่าความเชื่อของเขาในเรื่องต้นตอของไวรัสไม่ได้ขัดแย้งกับความเห็นของเจ้าหน้าที่อาวุโสในรัฐบาลท่านอื่นๆ ที่แสดงความสงสัยในทฤษฎีโควิด สิบเก้า และประเทศจีนของ
Something like this could ever happen again, with thousands and thousands of lives lost,
เขา พอม เปโอกล่าวในระหว่างการแถลงข่าวที่กระทรวงการ
an enormous economic cost to the
ต่างประเทศเมื่อวันพุธว่า
entire world.
สหรัฐยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนในเรื่องนี้ ดังนั้นทุกอย่างยังคงเป็นไปได้อยู่
That's that pe- people stare at data sets and come to different levels of confidence. Every one of us stares at this and knows the reality. The reality that this came from Wuhan. Every one of us stares at the situation and says, who can provide the answer to precisely where patient zero was from, where this actually came from? We all know who can unlock the keys to that. Every one of those leaders, whether it's Doctor Fauci or
นอกจาก นั้นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยืนยันด้วยว่า
uh, General Milley or myself or the president,
โดยรวมแล้วจุดยืนของทุก ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
we all know how to get to this answer.
ซึ่งรวมทั้งตัวเขาเอง
That's where the focus needs to be.
เจ้าหน้าที่ระดับสูง ของสหรัฐ
That's where
และกลุ่มประเทศพันธมิตรที่มีภาษาประจำชาติเป็นภาษาอังกฤษ ห้า ประเทศ หรือกลุ่ม Five Eyes และหน่วยงานข่าวกรองทั้งหลาย ยังคงเป็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่ ซึ่งก็คือการค้นหาว่าไวรัสชนิดนี้เริ่มต้นมาจากที่ใดกันแน่ และในวันพุธเดียวกันนี้เอง หัวชุนยิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่ารัฐมนตรีพอมเปโอไม่สามารถนำหลักฐานออกมาแสดงประกอบคำกล่าวหาได้
他之所以前言不搭后语，是因为他一直在编造，
เพราะเขาไม่มีหลักฐานใดๆเลยต่างหาก และระบุว่าประเด็นที่มาของไวรัส
用谎言掩盖另一个谎言遮蔽事。
ควรเป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่นักการเมืองที่ออกมาแสดงความเห็นเพื่อเกมการเมืองในประเทศ
这场战争不仅是人类同病毒之间的战争。
ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐซึ่งรวมถึงนายแพทย์แอนโทนี ฟาวชี ผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติสหรัฐ แสดงความสงสัยต่อทฤษฎีว่าไวรัสนี้เกิดขึ้นในห้องทดลอง ขณะที่ประธานคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมของสหรัฐพลเอกมาร์คมิลลี่กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่ายังไม่มีข้อสรุปจากหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีดังกล่าวด้วย เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติออกแถลงการณ์ฉบับพิเศษที่ระบุว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เผยแพร่ในวงกว้างพบว่าโควิด สิบเก้า ไม่ได้สร้างขึ้นโดยมนุษย์หรือมาจากการตัดต่อพันธุกรรมแต่อย่างใด แต่ยังคงจะค้นหาข้อมูลต่อไปว่าการระบาดของไวรัสมาจากการแพร่เชื้อจากสัตว์สู่มนุษย์ หรือเป็นผลมาจากอุบัติเหตุในห้องแลบในเมืองอู่ฮั่น นอกจากนั้นการประเมินของหน่วยข่าวกรองต่างๆในประเทศพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐชี้ว่าไวรัสนี้ไม่น่าถือกำเนิดจากห้องทดลองเช่นกัน นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน